สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็อัปเดตแม่พันธุ์ที่ท้องนะคะ ที่จะกำหนดคลอดวันที่ 15 ธันวาคม 64 นี้นะคะ จองกันแล้ว 4 คิวนะคะ ลูกค้าเนาะ ก็จะเป็นแม่ปุยฝ้ายนะคะ แม่นี้นะคะ เนี่ยนะคะ กำหนดคลอดวันที่15 ธันวาคมนะคะ ลูกค้าปุยฝ้าย เนาะ ท้องแล้วนะคะ ก็กำหนดอัดก่อนหลังนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าเนาะ ปุยฝ้ายเห็นไหมสิท้องโตเลย โอเค นี่นะคะปุยฝ้ายเนาะส่วนอีกแม่หนึ่งกำหนดคลอดวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ 64 นะคะเป็นแม่จริงๆนะคะเนี่ยนะคะเนาะ ก็ท้องได้ประมาณ เกือบ40 วันแล้วนะคะ โดยประมาณนะคะ นี่นะคะ จริงๆนะ จริงๆดูหน้าหน่อยนี่นะคะ <laughs> ไม่ค่อยให้จับ โอเค นี่นะคะเนาะ นะคะ ก็จะสำหรับเดือนธันวาก็จะมี 2 แม่นี้นะคะ ที่กำหนดคลอดนะคะ ลูกค้าเนาะสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ท้องใหญ่กันอยู่นะคะ ลูกค้าเนาะโอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ